สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลนะจ้า คลิปนี้สิมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังในเรื่องการเลี้ยงไก่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงไก่บ้านแบบปล่อยแบบธรรมชาติ แล้วก็ลดต้นทุนเนาะจ้ะพี่น้อง การลดต้นทุนของบ้านสวนฟาร์มหมูเนาะจ้ะพี่น้อง มีธรรมชาติเนาะจ้ะเฮ็ดอาหารไว้ให้ไก่ในฟาร์มกินเนาะจ้ะพี่น้อง ดีดีจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติเฮ็ดไว้ให้เป็นอาหารที่มีคุณค่า ทั้งโปรตีน คุณค่าอาหารให้กับไก่เฮากินแล้วใหญ่ไวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ อาหารที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้ไก่บ้านในฟาร์มเนาะจ้ะ มันคืออิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็เป็น การเลี้ยงไก่ที่มีรายได้เสริม ให้เฮาดีดีจ้ะพี่น้อง ได้ปีละหลายหมื่นเลยจ้ะพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงไก่บ้านนำเนาะจ้ะพี่น้อง มันจั่งดีหลาย ถ้าพี่น้อง มีพื้นที่ในสวนยางหรือว่าเฮ็ดคอกหมูคือของข้อยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคอกหมูในสวนยาง แล้วมีพื้นที่ในสวนยางหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงไก่บ้านแบบปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินี่ มันดีอีหลีจ้ะพี่น้อง ดีที่สุดเลยจ้ะ เรื่องอาหารการกินของมันเนาะจ้ะ มันก็หากินในสวนยางเนาะจ้ะ แล้วก็มีอาหารที่ดี และมีประโยชน์กับไก่หลายจ้ะในสวนยางเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอาหารที่ เกิดจากธรรมชาตินี่มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อาหารเสริมของไก่อีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องที่มีประโยชน์กับไก่หลาย ก็คืออาหารนำหมูเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารที่เฮาคลุกให้หมูกินเนาะจ้ะ อาหารเม็ดแช่เหลวที่มีโปรตีน 18% 12% ที่เฮาคลุกผสมกับรำให้หมูกินเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดหั้นหมูมันก็กินบ่เบิดอยู่แล้ว บางทีก็เฮ็ดเหี่ยในคอกแหน่ บางทีก็มีติดอยู่นำถาดเนาะจ้ะพี่น้อง มันเป็นอาหารเสริมชั้นดีให้ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง ไก่กินแล้วก็ใหญ่ไว ไก่น้อยพวกไก่แม่ลูกอ่อนนี่มาหากินอาหารนำหมูนี่ ลูกไก่น้อยนี่ใหญ่ไวจ้ะพี่น้อง บัดนี้การตลาดเนาะจ้ะพี่น้อง การตลาดของไก่บ้านนี่ ไก่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง การตลาดดีดีเด้อจ้ะอยู่นี่สำหรับบ้านสวนฟาร์มหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ไทบ้าน บ้านข้อยกับหมู่บ้านอื่นๆใกล้ๆกันนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อไก่สั่งไก่เนาะจ้ะพี่น้องไปกินน่ะจ้ะ เขาเจ้าว่ากินอยู่ไส ก็บ่คือไก่ของฟาร์มหมูดำสวนลุงทนว่าซั่นจ้ะพี่น้องบ่แม่นขี้คุยเด้จ้ะพี่น้องมันคือเรื่องจริงจ้ะไก่ที่เราเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติแล้วก็กินอาหารจากธรรมชาติแล้วมันก็ได้กินอาหารเสริมนำหมูเนาะจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดให้ไก่นี่ใหญ่ไวแล้วก็สุขภาพไก่ดีเนาะจ้ะพี่น้องหน้าไก่แต่ละตัวนี่หน้าแดงพูนๆจ้ะพี่น้อง การให้อาหารไก่อยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องก็คือให้ตอนเช้ากับตอนแลงจ้ะพี่น้องเป็นข้าวปลายที่ได้จากโรงสีเนาะจ้ะพี่น้องหว่านให้เพิ่นกินตอนเช้ากับตอนแลงการให้อาหารของเราเนาะจ้ะนอกเหนือจากหั้นช่วงระหว่างวันเพิ่นก็สิหากินในสวนยางแล้วก็กินอาหารนำหมูแหน่เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับไก่อยู่บ้านสวนฟาร์มหมูจ้ะ ในส่วนอาหารไก่เนาะจ้ะพี่น้องที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้นั่นก็คือไอ้พวกไอ้มดพวกแมลงตัวน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องพวกปลวก ที่มันอยู่ไอ้ใต้ไอ้ใบยางพวกหนอนตัวน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องใบยางที่มันหล่นลงมาทับถมกันอยู่ในสวนยางเนาะจ้ะพี่น้องกิ่งไม้กิ่งยางมันหล่นลงมาทับถมกันน่ะมันจะเป็นที่อยู่ของไอ้พวก มดตัวน้อยแมงตัวน้อยพวกหนอนน้อยเนาะจ้ะพี่น้องมันเป็นไอ้อาหารชั้นดีชั้นเลิศของไก่เลยเนาะจ้ะพี่น้องไก่บ้านนี่ถ้าได้กินอาหารพวกนี้สิใหญ่ไวเนาะจ้ะพี่น้องบ้านนี้สถานที่ของบ้านสวนฟาร์มหมูนี่มันก็กว้างเนาะจ้ะพี่น้องสวนยางนี่30กว่าไร่นี่ เป็นแหล่งอาหารจากธรรมชาติสำหรับไก่ในฟาร์มนี่เพียงพอจ้ะพี่น้อง ไอ้สำหรับระยะการเลี้ยงดูไก่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ไอ้ไก่แม่พันธุ์นี่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสิมี ลูกให้เรานี่ลูกไก่น้อยให้เรานี่นะพี่น้องปีละ4-5เทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ระยะเลี้ยงไก่น้อยเนาะจ้ะพี่น้อง จนว่าเพิ่นใหญ่พร้อมขายนี่ก็ประมาณ3เดือนกว่าๆถึง4เดือนเนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิได้ไก่รุ่นที่มีน้ำหนักประมาณ1กิโลครึ่งเนาะจ้ะพี่น้องพร้อมจำหน่ายจ้ะ ถ้าเรามีการจัดระบบการเลี้ยงไก่บ้านดีๆเนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิมีไก่บ้านขายตลอดทั้งปีเลยเนาะจ้ะพี่น้องระบบจัดการเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องบ้านสวนฟาร์มหมูสิเว้าสู่ฟังจ้ะ เว้าความหลังย้อนไปจัก3ปีกว่าๆผ่านมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเริ่มต้นเลี้ยงไก่บ้านทีแรกเนาะจ้ะพี่น้องมีไก่แม่พันธุ์อยู่3ตัวไก่พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องไปขอซื้อเพิ่นมาจากคนในหมู่บ้านนั่นนี่ล่ะจ้ะ พร้อมกันกับการเลี้ยงหมูเลยเนาะจ้ะพี่น้องเริ่มแรกเพิ่นก็ ไข่พร้อมกันฟักพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องก็เพิ่มปริมาณลูกไก่เราประมาณ เกือบ30กว่าตัวเนาะจ้ะพี่น้องจนมาเดี๋ยวนี้เข้าปีที่4แล้วป้าแอ๋วมีไก่แม่พันธุ์เกือบ50ตัวเนาะจ้ะตอนนี้มีพ่อพันธุ์อยู่ประมาณเกือบ10ตัวคือกันเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ระบบจัดการของเราก็คือเราเนี่ยจะให้ไก่นี่ไก่แม่พันธุ์นี่ผสมพันธุ์ รอบละ10ตัวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่เป๊ะดอก เพราะว่าเราน่ะเลี้ยงไก่ปล่อย แต่ว่าเราอะจะเฮ็ดให้มันเป็นรอบเนาะจ้ะพี่น้อง อย่างน้อยก็คือให้มีไก่ลูกเจี๊ยบอยู่ตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง คือว่าในช่วงระยะ 4 เดือนที่เราสิขายไก่นี่ เราจะต้องมีลูกไก่ระยะ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เราก็จัดระบบเอา คือว่าให้มันมีไก่อยู่ตลอดนะจ้ะพี่น้อง ในไก่แม่พันธุ์เรา50ตัวนี่นะจ้ะพี่น้อง เราก็จัดระบบว่าอาจจะให้มันฟัก มีไก่ไข่แล้วก็ฟักแม่จัก10แม่ต่อครั้งจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพอมันฟักมาเป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็สิมีไก่ใหม่ขึ้นไปไข่อีกรอบหนึ่งจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ฟักมาอีก เฮ็ดเป็นรอบๆนะจ้ะพี่น้อง ให้มันมีไก่อยู่ในฟาร์มของเราตลอดนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เว้าถึงรายได้นะจ้ะพี่น้อง การเลี้ยงไก่บ้านนี่รายได้ดีอีหลีจ้ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเงินมันอาจจะบ่ได้เป็นก้อนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันจะเข้ามาในเรือนในซานเราตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง เข้ามาในกระเป๋าเราตลอดเนาะจ้ะ คืออยู่นี่หั้นของป้าแอ๋วนี่ขายให้คนในหมู่บ้านในชุมชนเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่ก็ขายกิโลละ100บาทเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าพ่อค้าเพิ่นมารับในส่วนหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอาจจะมาเอาเทื่อละ50โลหรือว่า100กิโลจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ก็ขายให้เพิ่นกิโลละ80บาทจ้ะพี่น้อง อยู่นี่หั้นไก่ใหญ่บ่ทันลูกค้าจ้ะพี่น้อง ก็มีผลิตไปเรื่อยๆเป็นรอบๆเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันใหญ่ น้ำหนักได้1กิโลครึ่งแล้วนี่ เรามีอยู่ในฟาร์มเราหลาย อาจจะ50โล 60โลจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เราก็โทรไปบอกแม่ค้าเพิ่นที่เพิ่นซื้อเอาไปขายต่อเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มาเอาจ้ะพี่น้อง เทื่อละ50โล เทื่อละ70โลจ้ะ ขายง่าย จั่งว่าเว้าให้พี่น้องฟัง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน เพื่ออยากสิเลี้ยงไก่ควบคู่กันไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่บ้านนี่มันทนทานต่อโรคอีหลี เลี้ยงก็ง่ายเนาะจ้ะ มันบ่ค่อยเป็นโรค บัดนี้ช่วงเราบ่มีหมูขายเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ได้ขายไก่ เราก็สิมีรายได้เข้ามาจุนเจือกันเนาะจ้ะ อย่างขี้ร้ายขายไก่เราก็ได้เงินมาซื้ออาหารให้หมูกินเนาะจ้ะพี่น้อง ก็หมุนเวียนกันไป เพราะว่าคือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งถึงการต้นทุนของการเลี้ยงไก่บ้านนี่ ของป้าแอ๋วนี่แทบสิบ่ได้ลงทุนอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวปลายที่ให้ไก่กินนี่ก็ได้มาจากโรงสีเนาะจ้ะ พอลุงสีข้าวก็ได้ฮำให้หมู ได้ข้าวปลายให้ไก่ บัดนี้ไก่มันก็หากินนำสวนยาง กินอาหารนำหมูแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็บ่ได้ลงทุนในการใช้เงินไปซื้ออาหารให้ไก่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ในการเป็นโรคเป็นภัยไก่มันก็บ่เป็น เพียงแต่ว่าเราดูแลมันดีแหน่ น้ำให้ไก่กินเราก็เปลี่ยนทุกมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำที่เราให้ไก่กิน เราเทของเก่าถิ้ม เราก็เอาน้ำใหม่ลงไปใส่ให้เปลี่ยนทุกมื้อเนาะจ้ะ ป้องกันบ่ให้ไก่เป็นโรค แล้วก็เวลากลางคืนมันก็จะมียุงเนาะจ้ะ ช่วงหน้าฝนนี่สิยุงหลายแหน่ อยู่นี่ก็สิใช้วิธีจุดยากันยุงให้ไก่เนาะจ้ะพี่น้อง ในเล้าไก่คอกไก่เนาะจ้ะ ป้องกันบ่ให้ไก่เป็นโรคฝีดาษเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าโรคฝีดาษนี่สาเหตุมันเกิดมาจากยุงกัดเนาะจ้ะ ส่วนมากไก่น้อยระยะ 1 เดือนถึง 2 เดือนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันมักเป็นโรคฝีดาษจ้ะพี่น้อง อยู่นี่หั้นสิยุงหลายช่วงหน้าฝนจ้ะ หน้าร้อนหน้าหนาวนี่ไก่บ่ค่อยเป็นโรคจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงไก่บ้านนี่มันดีที่สุดจ้ะพี่น้อง จั่งว่าอยากเฮ็ดคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเลี้ยงไก่บ้านน่ะ มันบ่ได้ลงทุนหลาย ใช้ต้นทุนบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันสร้างรายได้ให้เราดีอีหลีจ้ะ ถึงมันสิได้เงินบ่หลาย แต่มันก็ได้ตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง สิเว้าสู่พี่น้องฟังจ้ะ ป้าแอ๋วน่ะ ปีกายนี่ปี 62 เนาะจ้ะพี่น้อง ขายไก่ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาเนาะจ้ะพี่น้อง จดไว้หั้น ได้เงิน 40,000 กว่าบาทจ้ะพี่น้อง บ่น้อยเด้จ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายเนาะ ก็กินข้าวปลาย ก็นำโรงสี กินอาหารนำหมูแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง กินอาหารธรรมชาติของเราเลี้ยงปล่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่เพียงแต่เราก็ดูแลเพิ่นเป็นพิเศษแหน่ แต่ว่ามันก็มีการสูญเสีย มันก็เป็นธรรมชาติเนาะจ้ะ ไก่น้อยก็มีรอดแหน่ตายแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นธรรมดาในการเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็ดีเนาะจ้ะพี่น้อง หั้นล่ะจั่งว่าเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน อยากสิเอาไปเลี้ยงไก่นำกันกับหมูเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วมันดีอีหลี สร้างรายได้ให้เรา เฮ็ดให้มีเงินเข้ามาหลายทางเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ได้ขายหมูก็ได้ขายไก่ ก็มีรายได้มาจุนเจือหมุนเวียนอยู่ในเฮือนในซานของเราเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้การตลาดก็ขายง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ไทบ้านเฮาก็ว่ากินไก่อิหยังก็บ่แซ่บคือไก่บ้านเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง มันก็ขายดีอีหลีจ้ะพี่น้อง จั่งว่าเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อจ้า ถูกใจก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วจ้ะ คนทำคลิป และสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง มีข้อสงสัยแบบแนวใด อยากให้ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปแบบใด ทักมาเว้ามาคุยกันเด้อจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เบอร์โทร 0621982425 จ้ะพี่น้อง พิกัดอำเภอศรีเมืองใหม่จ้า จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับการกดติดตาม สวัสดีจ้า